ช่วยพวกเราด้วย เดือดร้อนจริงๆ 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 สภาพตอนนี้ก็คือแห้งแล้งหมดแล้วครับผมไม่มีน้ำแล้วนะครับไม่มีน้ำที่จะมารองรับก็วิกฤตนะครับผมคือถ้าปีนี้นะครับไม่มีน้ำลงมาอีกนะครับปีหน้ายิ่งกว่านี้อีกมากมายนะครับผมเพราะพื้นที่รับน้ำตรงนี้นะครับ เราจะต้องทำการขุดการปรับระดับเพื่อที่จะเก็บกักน้ำไว้ให้ใช้ได้ ในฤดูถัดไปนะครับตรงนี้ก็คือแหล่งน้ำตรงนี้ก็คือจะดูแลทั้งหมด3หมู่บ้านด้วยกันนะครับคือเป็นเส้นเลือดใหญ่ตรงนี้นะครับถ้าเรามีน้ำชาวบ้านก็สามารถที่จะทำในด้านอื่นได้อีกการเกษตรภาคพื้นดิน ที่ใช้น้ำน้อยนะครับตรงนี้เราก็สามารถทำได้แต่ทีนี้มันไม่มีอะไรเลยก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วครับผมตอนนี้เราก็ ต้องหาทางออกร่วมกันอีกว่า จะเอาน้ำจากที่ไหนมาช่วยเหลือชาวบ้าน ตรงนี้อีกนะครับผม ก็วิงวอนนะครับ ในส่วนของ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะคอย เมตตาลงมาดูของปัญหาของพวกเราจริงๆบ้างนะครับตรงนี้คือเราประสบภัยแล้งมากนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำจากที่อื่นเข้ามาเพียงแค่สายเล็กๆที่จะเข้ามาเราต้องใช้น้ำผิวดินอย่างเดียวคอยดูฝนฟ้าอากาศก็แก้ไขปัญหาตอนนี้ผมก็ยังคิดหนักอยู่เหมือนกันที่มาเหยียบย่ำมาดูพื้นที่จริงตรงนี้ว่าเราเกิดวิกฤตจริงนะครับยังไงก็ขอหน่วยงานวิงวอนช่วยดูแลพวกเราบ้างด้วยนะครับ